ครับเลิกงานแล้วครับมื้อนี้ก็คือเก่าคือหลังนั่นแหละครับ ทำงานมาทั้งวันแล้วก็ ได้เวลาแล้วก็เลิกแล้วครับ เลิกงาน หาที่พักที่ ผ่อนครับ นั่นแล้วที่ผมบ่ได้รีวิวเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ ที่บ่ค่อยสะดวก ก็เลยบ่ค่อยได้รีวิวครับมื้อนี้ก็ มารีวิวให้เบิ่งครับออกจาก ห้องทำงานครับ
ครับเมื่อเลิกงานแล้วก็มีการสแกนนิ้วสแกนหน้าครับ การทำงานเป็นลูกจ้างก็สิเป็นจั่งซี้ครับ หลายๆบ่อนหลายๆแห่งเนาะครับเนาะ ตามโรงงานตามบริษัทห้างร้านต่างๆครับ ก็สิมีการสแกนนิ้วสแกนหน้าครับเข้างานออกงาน ครับเมื่อเสร็จแล้วก็ สำหรับผมเองครับพักอยู่ในบริเวณบริษัทนี้ครับทางบริษัทเพิ่น ได้เตรียมห้องให้ผมห้องนึงครับ ซึ่งย้ายออฟฟิศที่ทำงานครับ อยู่อีกตึกหนึ่งมาอีกตึกหนึ่งครับนี่ครับตึกที่อยู่ข้างหน้านี่ เป็นตึกออฟฟิศใหญ่ ครับผมก็ได้มีห้องพักห้องนอนอยู่นี้ครับ ก็เลย ครับพอเลิกงานจากอีกตึกหนึ่งห้องหนึ่งครับปิดเรียบร้อยครับเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำไฟครับเช็คเรียบร้อยก็สิมา จังซีครับคู่มือครับทั้งเช้าทั้งเย็นวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับยี่สิบสามสิบปีครับ เออ หาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครับนี่คือความรับผิดชอบของคนเฮาเนาะครับเนาะ อันนี้มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ครับ ผมเองก็อยู่ ในโหมดหนึ่งของ สัจธรรมของมนุษย์เหล่านี้ครับที่ต้องรับผิดชอบ ครับเมื่อเรามีครอบครัวก็หาเงินหาทองครับ มาทำงานเป็นลูกจ้างเขาก็ได้เงินไปทำเองก็ได้เงิน ไปเฮ็ดหยังก็หาเงินมาเพื่อครับบริหารครอบครัวครับ ก็บ่แตกต่างกันครับกับคนอื่นๆครับ คนอื่นๆเขาก็ดิ้นรนคือกันกับเฮานี่แหละครับ แต่ว่าผมเองเป็นครั้งแรกครับที่มาเปิดเผย ครับที่พักที่เช่า ครับหรือว่าการเข้างานออกงาน เล็กๆน้อยๆครับให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ครับ ผมเองก็อายุหกสิบแปดปีแล้วครับแต่ว่าเจ้านายเพิ่นก็ยังครับ เลี้ยงไว้ดูแลช่วยกันครับในบริษัทนี้ครับ ก็อยู่ดีมีแฮงคือว่านั่นล่ะครับ เหมือนอยู่วัด ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้เสียครับนี่ครับ มาถึงโต๊ะนี้ครับ เออก็สิพักอยู่ตึกนี้ก็ กินข้าวกินน้ำครับ อาบน้ำอาบท่าและก็นอนตามธรรมเนียมครับ ขอบคุณทุกคู่ทุกคนครับที่เข้ามา ครับติดตามผม ครับต่อไปนี้ก็สิเริ่มรีวิว คือเก่าคือหลังหั่นล่ะครับ เพราะว่าช่วงโควิดบ่ได้รีวิวซะ ครับ นานพอสมควรครับ ห่างหายไป ครับ แต่ว่าผมก็กลับมาแล้วครับ ก็สิหาโอกาสออกไปรีวิวข้างนอกมา พบปะกับสุผู้สุคน